วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนู กุ้งเต้นนะครับ จะก้อยกุ้งครับ ผมไปใส่มาครับ ที่คลองนะครับ ได้มาเนี่ยโอ้ตัวใหญ่นะ เลยผมจะ มาแนะนำเมนูก้อยกุ้งครับวิธีแบบสูตรผมเองนะครับไม่มีสูตรคนอื่น อันเนี้ยผมจะมาแนะนำนะครับนี่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ อันเนี้ยผมจะตำ มีพริก ตำกับ ข่าก่อนเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ ต้นหอมผักชี แล้วก็มะนาว แล้วก็น้ำปลา ชูรส ไอ้รสดีอันนี้สูตรผมนะครับสูตร แล้วก็ ข้าวคั่ว อันนี้ถ้าอยากเผ็ดอีกก็ค่อยใส่พริกผงก็ได้ แล้วก็ ชนังโอ้ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะหม้อเอาไว้ ใส่กุ้งคลุก แล้วก็เขียงมีด นะครับมาดูกันเลย นะครับ อันดับแรกเราจะหั่นนี้ก่อนนะครับหั่นไว้ก่อน โอ้มีดไม่ค่อยคมนะครับ หั่นมะนาวไว้ก่อน นี่เราจะใส่อันดับแรกใส่กุ้งไปก่อนนะครับ ใส่กุ้งเลยให้ดูกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม ไอ้ YouTube ผมด้วยนะครับอ้อยคั้นหลังกระบะ ใส่ไปเลย วันนี้ก็พอได้ก้อยอยู่นะครับ ผมจะใส่กุ้งก่อนนะครับ ลงไป ผมก็คัดล้างกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างกุ้งให้มันสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ไป ใส่ไป ผมล้างกุ้งสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมก็จะมา อันนี้ผมใช้ช้อนนี้เลยนะครับ ผมจะใส่พริกก่อนนะครับ อันนี้ผมตำมีพริกแห้ง แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีข่า ผมจะตำใส่ก่อนนะครับ นี่ใส่ลงไป คน คนให้เข้ากันก่อนนะครับ มันเต้นแล้ว มันกระโดดแล้ว มันโดนพริก ก็ผมก็จะใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะ แล้วแต่สูตรครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็ผมจะเหยาะรสดีนิดหน่อย ใส่เยอะนะครับ โอ้ มันเต้นแล้ว แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ พอคลุกเข้ากันเสร็จ อันนี้ถ้าอยากใส่ก็แว้นใส่ก็ได้นะครับ บางคนเขากินเครื่องเทศ แต่ผมก็กินเครื่องเทศนะครับ ผมก็จะแว้นใส่ ถ้าใครตำแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ผมกิน ผมใส่ อันนี้ส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็แว้นใส่อีกด้วยก็ได้ แต่ผมจะไม่แว้นใส่นะครับ เพราะว่าผมตำไปแล้ว นี่ คน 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 แล้วก็ ผมจะใส่น้ำปลา ต่อด้วยน้ำปลานะครับ ผมจะใส่สัก 1 ช้อน 2 ช้อน 2 ช้อนครึ่งครับ พอจะให้มันเค็ม ออกเค็มแล้วก็มาตัดเปรี้ยวครับ เดี๋ยวผมจะใส่มะนาว นี่นะครับ ก็คลุกให้เข้ากัน คลุกกันเสร็จผมก็จะใส่มะนาว บีบใส่เลย ก้อยกุ้งครับ กุ้งโคโยตี้ กุ้งธรรมชาตินะครับ บีบ อันนี้มะนาวลูกหนึ่งเลยนะครับ ให้เปรี้ยวไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดความเปรี้ยวไปอยู่ โอ้ เต้นออกแล้วครับ ผมจะชิมดูก่อนนะครับ นิดนึง เปรี้ยว เปรี้ยวเค็มนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว นี่ ข้าวคั่ว ผมจะใส่ 2 ช้อนเลยนะครับ นี่ แต่พริกนี้ผมจะไม่ใส่หรอกครับ เพราะว่าตำพริกนี้แล้วเผ็ดแล้ว เพราะว่าถ้ากินคนเดียวจะใส่อยู่ กินหลายคนครับ โอ้ หอมข้าวคั่วมากเลยนะครับ นี่ น่ากินไหมครับ กลิ่นเตะจมูกเลยครับ นี่ ทีนี้ เสร็จแล้วผมจะมา อันนี้ผมบีบแล้วนะครับขอวางเลยนะนี้ผมจะมาใส่ ต้นหอมผักชี ล้างแล้วนะครับ นี่ผมก็จะหั่นเลย ให้มันมีกลิ่นหอมของผักชี แล้วก็ต้นหอม ใส่เยอะก็ได้ใส่น้อยก็พอมีกลิ่นก็ได้นะครับใส่เยอะไปก็จะ ดูดน้ำไปหมด นะครับ ทำมาสดๆเลยนะครับ เมนูแบบ เร็วๆหั่นอย่างนี้นะครับอันนี้มีดผมไม่ค่อยเข้านะครับ ใช้มีดตามครัวเรือนนะครับ อันนี้เป็นวิธี เข้าครัวแบบ เร่งด่วน เข้าครัวแบบบ้านๆเลย กินเนี่ยอาหารเช้านะครับนี่ ก็อันนี้ นี่ต้นหอมครับโรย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 จริงๆเป็นโรยหน้าก็ได้ครับ แต่ผมจะใส่ไปเลย นี่ที่ ขั้น โอ้ กลิ่นหอมมากครับ ผมขอชิมดูก่อนนะครับ กุ้งตัวใหญ่ครับขอชิมก่อนนะครับ ใช่ครับ ขาดเปรี้ยวอีกนิดหน่อยเพราะว่าการที่เราใส่ข้าวคั่วไปมันจะดูดความเค็มดูดความเปรี้ยวลงไปหน่อย เราต้องใส่อีก แล้วแต่นะครับคนชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะไปเลยก็ได้แต่ผมไม่ค่อยชอบเปรี้ยวมากเท่าไหร่ พอดีพอดี นะครับบีบไปเลยนี่ มีเสียงน้ำลายแตกครับ นี่ครับ กุ้งเต้น กุ้งโคโยตี้ วิธีการปรุงของผม หงาอ้อยคั้นหลังกระบะ มี น้ำปลา มีรสดี มีผงชูรส แล้วก็มีข่า มีกระเทียม มี ข้าวคั่ว มีกุ้ง นี่ครับอันนี้ เนี่ยผมจะมาแจ่ว ผมจะมากินกับก้อยกุ้งอันนี้คือสะเดาหวานสะเดาขมสะเดาบ้านเราแหละไปเก็บมาจากนาครับ เมนู ก้อยกุ้ง แต่ผมก็มีเมนู อันนี้ไข่ทอดกุ้ง แล้วก็เมนูอื่นๆครับ วันนี้จะกินข้าวครับ เลยมาสาธิตให้ดู คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ YouTube อ้อยคั้น หลังกระบะ สวัสดีครับ